ในที่สุดสคูบัสอัจฉริยะก็ประกอบเสร็จสมบูรณ์
ผมชื่อกัปตันปูปู การปกป้องเด็กๆเป็นหน้าที่หนึ่งเดียวของผม แค่กดที่เครื่องหมายปูปู ผมจะมาช่วยแก้ปัญหา ตั้งแต่นี้ผมจะอยู่เคียงข้างเด็กๆโรงเรียนอนุบาลซันชายฟอเรสต์ปูนปูน
ปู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  ปูปู
สคูบัสร้อยร่าง
ไปโรงเรียนกันทุกสิ่งล้วนวิเศษ ในโลกใบนี้ฉันพร้อมปกป้องเธอรถโรงเรียนจะช่วยเหลืออย่างกล้าหาญหัวหน้าสถานีดับเพลิง เจอคนไม่ดีก็ไม่เป็นไร นายอำเภอไฟนายเป็นกัปตันผู้กล้าหาญเป็นกัปตันเรือเป็นกัปตันสุดเท่เป็นกัปตันเครื่องบินเป็นคุณหมอที่แสนใจดี ปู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 รีบมาเร็วไว ได้โปรดมาหาฉันในทันทีความคุ้มครองของเธอตลอดทางเราจะเดินอย่างกล้าหาญเติบโตอย่างมีความสุข ปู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  ปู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 
ตอนที่สี่หุ่นยนต์ทำความสะอาดพื้น วันนี้เป็นวันแรงงานมาช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียนกันเถอะพวกนายเอาเครื่องมือมาไหม
เอามา ฉันเอาผ้าคีริ้วมา
ฉันเอาไม้ปัดขนไก่มา
ฉันเอาฟองน้ำมาโดโดนายเอาอะไรมาเหรอ
เฮ้เฮ้ ฉันเอานี่มา
ว้าวขอบใจนะโดโด
นี่มันรีโมทรูปแครอทนะ
รีโมทเหรอ ฮ่าฮ่าโดโดนายน่ะคงคิดว่าเป็นสบู่ละสิ
อ๋อไม่ใช่นะนายคิดผิดแล้วนี่อาวุธลับของฉันต่างหาก
อาวุธลับเหรอ
พอถึงโรงเรียนพวกนายก็จะรู้เอง
โรงเรียนอนุบาลซันชัย อรุณสวัสดิ์ครับคุณครูแซนดี้
อรุณสวัสดิ์จ้าปูปู
สคูบัสปูปูมาถึงอย่างปลอดภัยปูนปูน
เย้ถึงโรงเรียนแล้วเย้ อรุณสวัสดิ์ครับคุณครูแซนดี้
อรุณสวัสดิ์จ้าเด็ก
ๆเอาล่ะขอให้สนุกนะเด็กๆฉันต้องไปแล้วปูนปูน
ขอบคุณมากปูปู
ลาก่อนจ้าเด็กๆ
บ๊ายบายปูปู อรุณสวัสดิ์ครับป้าซัน เรามาช่วยทำความสะอาดฮะ
อรุณสวัสดิ์จ้าเด็กๆดีใจนะที่ทุกคนมาช่วย
เราจะทำให้โรงเรียนสะอาดเอี่ยมเลยฮะ
เด็กๆจ้าการทำงานทำให้สุขภาพดีจ้ามาจ้าทุกคนเรามาเริ่มทำงานกันเลยจ้า
ได้
โดโด
ฮะ
โดโดเนี่ยเหรออาวุธลับที่นายพูดถึงน่ะ
ใช่แล้วพ่อฉันซื้อมาให้เองแหละ
ว้าว
เป็นหุ่นยนต์ทำความสะอาดชื่อเจอรี่
ว้าว
ใช่แล้ว
สุดยอดนี่ว่าแต่มันทำอะไรได้บ้าง
ดูให้ดีนะหุ่นยนต์ทำความสะอาดของฉันเจอรี่ทรงพลังมากเลยล่ะ
ว้าว
มันมีพลังดูดที่ยอดเยี่ยมเพื่อช่วยในการดูดขยะทุกชนิดเลยล่ะ
อ๋อแปรงของฉันนะสิ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมันจะกลับมาหานายเอง
อ๋อ
ว้าวหุ่นยนต์ทำความสะอาดตัวนี้เยี่ยมมากเลย
จะเริ่มทำความสะอาดเหมือนกัน แครี่ฉันจะมาช่วยเธอ
ขอบใจนะโดโด ฮะ
ให้ฉันช่วยนะไค
ก็ได้
เรียบร้อยแล้วฉันจะไปช่วยคนอื่นต่อนะ ดีซี่ชี่ชี่พวกเธอพักก่อนฉันจะช่วยทำความสะอาดห้องให้เอง
ฮะ โดโดครูแซนดี้อยากให้เราขยับตัวไม่ใช่นั่งทำความสะอาดอยู่นะ
ฉันก็ไม่ได้นั่งทำความสะอาดนะ
ต้องขอบใจเจอรี่พวกเราไม่ต้องทำความสะอาดเลย
ในอนาคตป้าซูซานจะได้สบายขึ้น
อืมอืม
ทำไมทุกคนมาเช็ดกระจกตรงนี้ล่ะ
เจอรี่ของโดโดทำความสะอาดแทนเราฮะใช่ค่ะ
เจอรี่เหรอ
ไปเร็วเจอรี่
เจอรี่วิ่งเร็วเท่าการทำความสะอาดเลย
ครูแซนดี้ฮะ
โดโดมาขยับตัวทำความสะอาดกันเถอะจ้า
เจอรี่ของผมทำความสะอาดหมดแล้วล่ะฮะ
ใช่ฮะเจอรี่
สุดยอดไปเลย
ใช่ฮะ
โดโดการทำความสะอาดไม่ใช่แค่การทำให้สถานที่สวยงามแต่มันคือการดื่มด่ำความสุขในการใช้แรงงานอย่ายอมให้หุ่นยนต์เจอรี่พรากมันไปจากเธอนะจ๊ะ
อ๋อ
เอ้ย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 
เป็นอะไรหรือเปล่า
ครูแซนดี้
ไม่ต้องห่วงจ้ะครูไม่เป็นไร
เจอรี่ดูไม่ปกติเลยนะ
เจอรี่
โดโดไฟฟ้าลัดวงจรเจอรี่เข้าใกล้ไม่ได้นะจ๊ะ
อ๋อ เออเออเออนี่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 เหมือนเจอรี่หลับไปแล้วฮะ เจอรี่ตื่นแล้ว ฮะ
เราต้องทำให้เจอรี่หยุดให้ได้ไม่งั้นโรงเรียนปั่นป่วนแน่เลย
ฮะ โอ้ตายนี่ขอบใจนะเจอรี่โอ้ตายโอ้ ฮะเฮ้ย โอ้ยแย่แล้ว
ว้าวมันปีนกำแพงได้
สูญเสียการควบคุมเจอรี่ ครูแซนดี้ฮะเราต้องการปูปู
ได้ กดเรียกปูปู
ฮ่าฮ่าเอ้ยฉันมาแล้ว
ปูปูเจอรี่หุ่นยนต์ของโดโดสูญเสียการควบคุมต้องให้เธอช่วยจ้ะ
เข้าใจแล้วครับสกูบัสปูปูปฏิบัติการปูนปูน
สีตัวถังพร้อมใช้เครื่องเปลี่ยนร่างนาโน GOGOBUS ปูปูเปลี่ยนร่างได้
เมื่อบางอย่างสูญเสียการควบคุมฉันต้องจับมันฉันควรเลือกโหมด รถตำรวจ ปูปูแปลงร่าง ผู้หมวดปูปูปฏิบัติการ
ผู้หมวดปูมาแล้ว
ว้าวทำไมโรงเรียนเละเทะแบบนี้ เฮ้ย ผู้หมวดปูปูมาถึงแล้วปูนปูน
ปูปูเจอรี่สูญเสียการควบคุมมันวิ่งไปทั่วโรงเรียนเราจับมันไม่ได้เลย
ไม่ต้องห่วงฉันจะติดตามมันและทำให้มันสงบลงเองนะ เครื่องวิเคราะห์แสนฉลาดเริ่มทำงาน มีรอยยางของเจอรี่บนพื้นไปตามรอยเพื่อหาเจอรี่ให้พบกันปูนปูน
ดูเหมือนเจอรี่อยู่ในโรงอาหารต้องมีอาหารอร่อยๆเยอะแยะแน่เลย
มันอยู่ในครัวแน่
เจอรี่การเล่นซ่อนหาจบลงแล้ว เจอรี่ออกมาแล้ว เจอรี่หนีไม่พ้นแล้ว
บ๊อบบี้คาย
โอ้ย ให้ผมจับมันนะ ฮะฮะฮะ เฮ้ยฮ่าอาอาเค้กนี่นาเค้กนี่นาอาโอ้ย
ไม่นะเจอรี่หนีไป
ไม่นะเจอรี่ ผ่านฉันให้ได้ก่อนปูนปูน
ผ่านฉันให้ได้ซะก่อน
โอ้ทำไมฉันมองไม่เห็นเลย
ฮะ
จับได้แล้ว
โอ้ย ฉันเองปูปู
ฮะโดโดเองเหรอขอโทษทีนะ
เจอรี่หนีไปแล้วอะ อ๋อ ไม่นะเจอรี่วิ่งไปที่ถนนแล้ว
ต้องหยุดเจอรี่ไม่งั้นมันจะตกอยู่ในอันตราย
ดูฉันนะสุดยอดเครื่องสกัดปล่อยตัว อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
เฮ้ย
ดูเหมือนไฟสีแดงของเจอรี่จะกระพริบ
ฮะเป็นแบบนี้เมื่อพลังงานใกล้หมดนะ
งั้นเยี่ยมเลยเราก็แค่รอจนกว่าพลังงานของเจอรี่จะหมดนะ
แต่ว่าเจอรี่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ฮะเจอรี่จะชาร์จตัวเองได้ถ้ามีแสงอาทิตย์ ฮะ
ฮะ เราควรทำยังไงดี
ฉันมีทางออกแล้วปูนปูน หนีไม่รอดแน่
ปูปูเล็งไปที่เป้าหมายเดี๋ยวนี้
ปูปูเล็งไปที่เป้าหมายเดี๋ยวนี้
สุดยอดเครื่องสกัดยิงได้
ไม่นะพลาดเป้าอีกแล้วเหรอ
<laughs> ครั้งนี้ไม่พลาดแน่
เย้ใช้ได้ใช้ได้ผล
หนีไม่รอดแล้ว
ทางตัน
นี่ก็ทางตัน
นี่ก็ทางตัน
นี่ก็ทางตัน ตราบใดที่เจอรี่อยู่ในร่มเดี๋ยวพลังของมันก็จะหมดไปเอง
ฮ่า
เราทำสำเร็จ
เย้
เย้
เราทำสำเร็จ
ครูแซนดี้ฮะ ผมขอโทษผมผิดเองที่สนามเด็กเล่นเละเทะแบบนี้
อ๋อ โดโด้ไม่เป็นไรจ้ะ มาช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียนกันใหม่นะดีไหม
อ๋อ
โดโด้ไม่ต้องห่วงเราจะช่วยกัน
ฉันก็จะช่วยด้วยปูนปูน
ขอบใจนะทุกคน
งั้นมาเริ่มกันเลยจ้ะ
ฮะ
สถานีเกล็ดความรู้
เฮ้
เด็กๆทุกคนจ้ะเราต้องมีส่วนร่วมในเวลาที่ทำงานนะจ๊ะมันดีมากต่อการเจริญเติบโตของพวกเรานะ
ครูแซนดี้ครับการออกแรงดีต่อการเจริญเติบโตยังไงเหรอครับ
โดยการออกแรงเราจะสุขภาพดีขึ้นมีกำลังมากขึ้นทำอะไรได้เองมากขึ้นและมีความรับผิดชอบจ้ะ
เข้าใจแล้วครับมาขยับตัวกันนะทุกคนจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นปูนปูน
วันนี้หมดเวลาอีกแล้วจ้าลาก่อนจ้าทุกคน
ลาก่อนจ้า
ลาก่อนนะทุกคน
ลาก่อนนะทุกคน
ไปโรงเรียนด้วยกันโลกข้างหน้าใบใหญ่กำลังคอยเธออยู่ วิ่งโลดเต้นยังมีความสุขทุกวันทุกปัญหาที่เจอทั้งหมดหายไป อยู่ที่นี่ ฉันอยู่นี่ทุกคนอย่าตกใจ รีบไปทันใด รีบมาในทันทีพวกเราปลอดภัยเพราะมีเธอคอยคุ้มครองหนทางข้างหน้าไม่เคยหวั่น